ยินดีต้อนรับสู่ด้านมืด ไม่ใช่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ sidequest นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีการนะครับ ติดตั้งใช้งาน sidequest กับ Oculus Quest Oculus Quest สอง ของเรานะครับ ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับ PGS OON กับผมพองธนรัตน์พงษ์คณะเจริญนะครับ ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักกันด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับ ก็ Channel ของเราเนี่ยมีเทคนิค vr เกี่ยวกับ Oculus Quest สอง ดีๆ มากมายนะครับ อยู่ใน playlist ด้านล่างนะครับ ลงคลิกลงไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ที่การ์ดด้านบนก็ได้เหมือนกันนะครับ Oculus Quest สอง และ Oculus Quest ของเรานะครับ ก็ที่เห็นเป็นแว่นอย่างนี้นะครับ ภายในเนี่ยมันก็เหมือนกับโทรศัพท์มือถือ Android เครื่องหนึ่งนะฮะ ตัวสเปคอะไรเนี่ยก็คล้ายๆกันหมดทุกอย่างนะครับ เจ้าโปรแกรม sidequest เนี่ยนะครับก็จะมาช่วยนะครับให้เราทำการปรับแต่งค่าต่างๆนะครับ ใน Oculus Quest Oculus Quest สอง ของเรานะครับ อย่างเช่นนะครับพวก การลงเกมนะครับ ดูว่าภายในลงโปรแกรมอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของการลงเกมที่เป็น .apk นะครับ เราก็สามารถเอามาลงผ่านวิธีการ sidequest นี่นะครับ sidequest เนี่ยเขาจะมี store ย่อยๆ อยู่ในตัวด้วยนะครับ เราสามารถลงเกมฟรีต่างๆนะครับ แล้วก็โปรแกรมนะครับ อย่างเช่น Virtual Desktop นะครับ เวอร์ชันที่สามารถรองรับการเล่น Wireless กับ พี ซี เนี่ย Oculus Store นะครับเขาก็ ปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดซื้อ Virtual Desktop มาแล้วนะครับ ก็ต้องมาลง sidequest นะครับ เป็นโปรแกรมเวอร์ชันใน sidequest ทับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเล่น Wireless ผ่าน Oculus Quest Oculus Quest สอง ของเราได้นะครับ โอเค ฟังก์ชันก็มากมายนะครับ การทำก็คุ้มค่าแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ มาชมวิธีการทำกันเลยนะครับผม เริ่มแรกนะครับ เราเข้ามาที่ เว็บไซต์ของ sidequest Setup How to นะครับ ก็ตัวเนี้ยลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ มันจะเป็นวิธีการบอกทั้งหมดเลยนะฮะ ขั้นแรกนะครับ มาถึงเราก็ดูนะครับว่า พี ซี ของเราเนี่ยเป็นระบบไหนนะครับ เป็น Windows เป็น Mac นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่จำกัดสเปคด้วยนะครับ ว่าจะเป็นสเปคไหนนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับ Oculus Link นะครับ เราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมตาม โอ เอส ของเรานะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เราต้องเข้าไปลงทะเบียนนะครับ ในเว็บไซต์ของ Oculus นะครับ โดยที่หน้านี้เขาก็จะมีลิงก์บอกอยู่แล้วนะครับเนี่ย dashboard dot oculus dot com นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ การลงทะเบียนนี้ก็คือจะเป็นการลงทะเบียนเป็น developer นะครับ เราก็จะเป็น developer ละ เข้ามานะครับ ถ้าเรามี account ของ Oculus อยู่แล้วนะครับ สามารถกด ดำเนินการต่อในชื่อ Facebook ของเราได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดยังไม่มี account ของ Oculus นะครับ ก็ให้กด sign up นะครับ แล้วก็กด sign up with Facebook account นะครับ สีดำตรงนี้นะครับ โดย Account นี้นะครับที่เราเอามา sign in กับเว็บไซต์ Oculus นะครับ ต้องเป็น Account เดียวกับที่เราลงทะเบียนไว้ในตัว Headset Oculus Quest แล้วก็แอปในมือถือของเรานะครับทำการกดดำเนินการต่อในชื่อ Facebook ของเราตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีข้อตกลงอะไรขึ้นมานะครับ เราก็กดทำตามไปนะครับ จากนั้นเรามาคลิกที่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกสร้างนะครับ เราก็สร้าง organization ของเราขึ้นมานะครับ ใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้ไม่ซ้ำกับชื่อที่มีอยู่ก่อนแล้วนะครับ จะเป็นชื่อเฟซชื่อบ้านเลขที่อะไรเราก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด I understand แล้วก็กดส่งนะครับ แล้วก็มาขั้นตอนที่สามนะครับ เรามาลง driver ของ Windows นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเป็น Mac หรือ Linux ก็ให้ข้ามไปนะครับ อ่าแล้วก็มาคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กด I have read แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลง driver ให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ เราเข้าไปที่แอป Oculus ของเราในมือถือนะฮะ แล้วเข้าไปที่หน้า Setting นะครับ เลือกไปที่ตัว Headset ของเรานะครับ เลือกไปที่ More Setting นะครับ จะสังเกตมีคำว่า Developer Mode นะครับ ให้เราเลือกที่ Developer Mode นะครับ แล้วก็มันจะมีให้เราติ๊กนะครับ เลือก Turn on ด้านนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นสีฟ้าขึ้นมานะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยในฝั่งของมือถือนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ขั้นตอนถัดมาเราก็ install ไฟล์ sidequest ที่เราโหลดมานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เปิดตัว sidequest ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราเข้ามาที่ตัวแว่นของเรานะครับ แล้วก็เสียบสาย Type C เข้าไปนะครับ อ่า มันจะขึ้นมาให้เรา allow ยู เอส บี debug นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคอมของเราเองนะครับ กด always allow ไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องติ๊กหลายรอบนะครับ แล้วก็กด allow นะครับ โอเคครับ เท่านี้ Oculus Quest ของเราก็ต่อเข้ากับโปรแกรม sidequest เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะสังเกตนะครับที่มุมด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ จะขึ้นมาว่า Oculus Quest นะครับ Oculus Quest สอง นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มี ไอ พี address ด้วยนะ การใช้งานของตัวแอปเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีโปรแกรมนะครับ ให้เลือกโหลดนะครับ ด้านมุมขวาล่างนะครับ ตรงตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ฟรี หรือว่าเป็น demo หรือว่าเป็นโปรแกรมที่ต้องจ่ายเงินนะครับ ก็ลองเลื่อนเลือกดูได้นะครับ ก็จะมีแอปมากมายเลยนะฮะ พอเราคลิกเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ ที่ด้านบนนะครับ จะมีปุ่ม install to headset นะครับ ก็คือปุ่มนี้เราสามารถคลิกเพื่อลงโปรแกรมไปที่ headset ของเราได้เลยนะครับ แว็บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ในการ navigation ในภายในแอปนะครับ จะมีลูกศรนะครับ back forward นะครับ จะเหมือนเบราว์เซอร์นะครับ พอเราต้องการกลับไปที่หน้าเดิม เราสามารถกด back กลับมาได้นะครับ เนี่ยครับ เกมฟรีอย่าง Pavlov นะครับ เราก็สามารถกด install ได้เลยนะครับ มาจะ install รัวๆเลยนะครับ เกมฟรีทั้งหลายนะครับ ตอนที่เข้ามานะครับ ทุกเกมนะครับ สังเกตนิดนึงเลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะมี device support นะครับ ถ้าเป็น Quest นี่ก็คือรองรับทั้ง Quest หนึ่ง Quest สอง นะครับ ถ้าเป็น Go นะครับ ก็คือรองรับเป็น Oculus Go อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์มากมายนะครับ ก็ลองเข้ามาดูเข้ามาโหลดกันได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของการลงโปรแกรม sidequest นะครับ เราสามารถลงโปรแกรม เอ พี เค ของ Android ได้ด้วยนะครับ หรือ เอ พี เค ของเกมต่างๆนะครับ ฟังก์ชันของ sidequest เนี่ยมีมากมายนะครับ สามารถ stream นะครับ ตัวภาพจาก Quest เข้ามาที่คอมได้ด้วยนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเราสามารถเข้ามา manage ไฟล์นะครับ จริงๆก็เหมือนกับต่อ ยู เอส บี นะครับ ก็คือลากไฟล์ลงไปใน Quest หรือว่าลากไฟล์จาก Quest ลงมาที่คอมนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นตัวบอกนะครับว่าแอปอะไรที่เราลงไว้แล้วบ้างนะครับ ในตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาลบภายในหน้านี้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถัดมาก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ มันสามารถปรับแต่งนะครับค่าต่างๆในตัว Quest ของเราได้ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับสามารถเซตตัว refresh rate นะครับ เซตพวก chromatic aberration สามารถปิด guardian ได้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่ headset เข้าไปเนี่ยเราถ้าเรา turn off ตัวนี้ไว้นะครับ มันก็จะไม่เด้งหา guardian นะครับ Full Rate Capture นะครับ ตัวนี้เวลาที่เรา capture ภาพภายใน Quest นะครับ ปกติแล้วเนี่ยวิดีโอจะเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ถ้าเรามา turn on ตรงนี้นะครับวิดีโอที่เราได้จะเป็น หกสิบ หรือ เจ็ดสิบสอง เอฟ พี เอส นะครับ สามารถที่จะเซตพวกค่า performance ต่างๆนะครับ แล้วก็เซตขนาดวิดีโอนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าเราชอบแคปวิดีโอบ่อยๆ เซตเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ก็ลองปรับแต่งกันได้ตามการใช้งานนะครับกลับมาที่หน้าของ Explorer นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง Account ของ sidequest นะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลในส่วนของอัปเดตต่างๆของ sidequest นะครับ เข้ามาที่ตัวอีเมลของเรานะครับ แล้วก็จะเป็น Account นะครับ บอกว่าเกมที่เราดาวน์โหลดไว้มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของแอปนะครับที่เราลงผ่านโปรแกรม sidequest นะครับ เราเข้ามาดูภายในตัวแว่นของเรานะครับ ตัวแอปที่เราลงไปแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ All นะครับ แล้วก็ Unknown Source นะครับ ก็คือจะเป็น list ของเกมตามนี้นะครับ พวกแอปที่เราลงเข้ามานะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาเล่นได้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับก็คือ เข้ามาเล่นได้เลยนะฮะเหมือนเกมจาก store ทั่วไปก็ในการลงแอปเข้าแอปพวกนี้นะครับก็จะมีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของว่าบางทีถ้าแอปมันไม่เสถียรนะครับอาจจะทำให้เครื่องดับอะไรพวกนี้ได้นะครับก็ ใครที่ลงแล้วก็ต้องลองด้วยความเสี่ยงของตัวท่านเองนะครับผม การลงและการใช้งานแอปจากโปรแกรม sidequest ใน Oculus Quest Oculus Quest สอง ของเรานะครับก็มีขั้นตอนประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดทำไปแล้วติดขัดตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับคลิปเกี่ยวกับเทคนิค vr Oculus Quest Oculus Quest สอง เทคนิค ดี ไอ วาย ต่างๆเกี่ยวกับ vr นะครับสามารถลงไปดูได้ใน description นะครับและเช่นเคยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับกด subscribe กด like และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับทุกๆ like ทุกๆ subscribe นะครับมีประโยชน์กับ Channel ของเราแล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆท่านอื่นๆนะครับที่กำลังตามหาวิดีโอความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ ได้หาเจอวิดีโอนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ผมพองธนรัตน์พงษ์คณะเจริญลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ